ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ DaoJurai ก็จะมาอัปเดตก็คือ ต้องเป็นการขอโทษนะคะ จาก message ของ Skype น่ะทาง YouTube ก็คือปกติวันนี้เราจะมีการ Disclosure ก็คือวันที่ 17 เวลาออสเตรเลียตอนนี้ที่ซิดนีย์นะคะ ก็คือตอน 11 โมง Sky เขาก็ออกมาบอกว่าคือมันไม่มี รายงานส่งมาก็ ขอโทษทุกท่านนะคะ ด้วยก็คือ เดี๋ยวก็รอวันคริสต์มาสอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลใจอะไรไทม์ไลน์มันเปลี่ยนได้เสมอนะคะ ก็วันนี้จุไรก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ EBS จาก Earth Alliance เขาเรียกว่าอะไรหมวกขาวของเรานะคะ ที่สิ่งมีชีวิตในโลกแล้วก็นอกโลกที่เราติดต่อกันเพื่อเป็นเขาเรียกว่ามนุษยธรรมที่จะช่วยเหลือมนุษย์ 3D นะให้เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ ก็มีข่าวด่วนออกมานะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ย ก็เป็นการ EBS อะก็คือการเกิด blank เขาเรียกว่า black out อะได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ จุไรก็เลยจะออกมาเตือนก็คือให้ทุกคนน่ะเตรียมพร้อมมันอาจจะไม่เกิดใน ทุกประเทศ แต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเราก็สามารถรู้ได้ว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับคนที่ตื่นรู้ แต่ว่าถ้าเรา ไม่เกิดขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันก็ทำให้มันเป็นการยากลำบาก ก็คือ EBS ออกมาว่า Emergency Broadcast System ก็คือ Emergency Alert นะก็ได้ออกมาแล้วที่อเมริกาจุดหนึ่งที่มีการ Black out ก็ขอเตือนว่าอาจจะเกิดขึ้นในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อาจจะเกิด Black out อยู่ประมาณ 2-4 วีคนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเป็นเวลา 10 วันก็จะมีการเผยแพร่ broadcast นะคะ ก็คือ ใน 8 ชั่วโมงอ่ะ 3 ครั้งต่อวันนะคะ ก็เป็นเวลา 10 วันก็เป็นการเปิดเผยถึงมีการ connect เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต Starlink ของอีลอน มัสก์หรือทรัมป์เนี่ยเขาก็เป็นฝ่าย White Hat ใช่ไหมเขาออกมาช่วยโลก ก็คือมีก็เป็นการดีที่เราจะได้เข้าสู่ระบบ Quantum Energy Q-Phone เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น Starlink นะคะ ใช้ Quantum Energy ซึ่งจะเชื่อมกับเขาเรียกว่าอะไร Consciousness ของเรานะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงนั้นน่ะมันจะเขาเรียกโทรศัพท์อ่ะมันจะเป็นลักษณะแล้วก็กดใช้เปลี่ยนฟังก์ชันมาเป็น Emergency อ่ะมันจะขึ้น SOS ใช่ไหมคะ คือไม่มีสัญญาณแล้วเราก็จะใช้เป็น Emergency อ่ะ แล้วมันก็จะลิงก์นะคะดาวน์โหลดเข้าสู่โทรศัพท์ของเรา ก็จะเป็นมาจาก Starlink ของ Elon Musk แล้วก็เป็น Quantum Energy แล้วอาจจะมีเรื่องระบบการเงินด้วยก็คือจากปีใหม่ไปนะวันที่ 1 มกราเนี่ยนี่ก็เป็นการคาดการณ์ ก็คือว่าเงินใน ATM อ่ะเราก็จะแบบปิดหมดเลยแบงก์ธนาคารอะไรมันก็จะปิดหมดเลยวันที่ 1 แล้วก็มันจะเปลี่ยนลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบการเงิน Quantum Financial System ก็คือ QFS นะ เราก็จะเอามาใช้แทนก็คือเขาก็จะเรียก คนเนี่ยเข้าไป ดูแลทรัพย์สมบัติของเขาอะ property ของเขาเงินทองอะไรพวกเนี้ยให้เข้าเป็นระบบ QFS นะคะ เพื่อให้เชื่อมกับ ATM เพื่อเอาระบบ ATM เข้ามาแต่เปลี่ยนเป็นระบบ Quantum Financial เขาเรียกว่าอะไรนะ QFS Quantum Financial System เป็นระบบที่สื่อกับจิตของเราหรือ Consciousness ของเรา ก็คือให้ทุกคนเตรียมตัว ก็คืออาจจะก่อนคริสต์มาสหรือในช่วงระหว่างคริสต์มาสให้ทุกคนเตรียมซื้อของเตรียมตุนน้ำเตรียมเงินสดเอาไว้นะคะ ก็คือเตรียมไว้อะก็คือถ้าจะใช้เงินให้ถอนออกมาเลย หรือจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ย ก็ให้ไปทำได้เลยซื้อของเก็บไว้นะคะ ก็คืออาจจะ 2-4 วีคหรือแต่แล้วแต่ละประเทศนะคะ แล้วก็คือช่วงนั้นน่ะมัน blackout เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนอะมันอาจจะมืด แต่ว่าที่เกิดขึ้นที่อเมริกาจุดหนึ่งก็คือได้เกิดขึ้นแล้วก็คือแบบแค่ไฟดับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรไฟฟ้าก็ยังทำงานอยู่ มันก็คือขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของแต่ละคนนะก็คือแบบอยากเตือนไว้ว่าให้ทุกคนน่ะได้เตรียมพร้อม คือบางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นก็แล้วแต่คุณนะคะ เราก็ไม่ได้ตัดสินใครก็คืออาจจะพูดมานานแล้วว่าจะเกิดอะไรเนี่ยมันก็คือมันเป็นการดีเพราะว่าเป็นของ cabal อ่ะที่เขาจะฝ่ายมืดก็คือ cabal เนี่ยเขาก็จะเอามาเหมือนทำ black out ให้เรา แล้วก็ white hat เราก็เตรียมการนะคะ เพื่อที่จะใช้สถานการณ์เนี้ย disclosure ด้วยเพราะว่า disclosure ก็คือจะเกิดนะคะในปีหน้าใช่ไหมคะ24 24 25เนี่ยจะเกิดแต่ว่าถ้า full ทุกอย่างเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะก็นับไปอีก 5 ปี ก็คือถ้าเกิดภายในปีหน้าแล้วก็ปีต่อไปก็เป็นเขาเรียกว่าก็เริ่มคนก็ตื่นรู้มากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ตื่นรู้ไม่เชื่อไม่อะไรคอยแต่โวยวายอันนั้นก็แล้วแต่เขาแล้วก็คือให้เขาก็อยู่โลกเก่าไปนะคะ เราก็ตอนนี้เราก็เข้าสู่มิติ 5 เราก็มีความสุขมากขึ้นเนาะก็คือประเทศที่มีผลกระทบก็ออสเตรเลียที่จุฬาอยู่ซิดนีย์นี่เนาะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จะมาอัปเดตให้ฟังกัน ก็มีออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา ยุโรป UK อังกฤษ แล้วก็อเมริกานี่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เป็นตัวต้นนะ อังกฤษอเมริกาเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอน ก็มาบอกให้นะคะ ให้เตือนให้พี่น้องเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันนะคะ แล้วก็คือใครที่แบบจองตั๋วนะคะ อันนี้สำหรับประเทศอื่นนะคะ ถ้าก็คือมันแบบอาจจะเกิดทั้งหมด อาจจะเกิดบางจุดอะไรเงี้ย ก็คือเตือนไว้ว่าคริสต์มาสก็อย่าเพิ่งจองตั๋วไปเที่ยวไหน เขาเรียกว่า flight ทั้งหมดเครื่องบินก็จะ cancel ระบบ ATM ธนาคาร cancel คือทุกอย่างเมื่อมันปิดนะเขาเรียกว่าอะไรล็อกดาวน์อ่ะมันก็จะปิดหมดคุณก็ไปไหนไม่ได้ให้คุณอยู่บ้านนะคะ เงินเดือนคุณก็อาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยรอจนกว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คุณก็สามารถที่จะไปรับเงินเดือนหรือรายได้ มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น มันอาจจะนิดหน่อย ก็เราก็ไม่รู้ค่ะ เราก็ไม่รู้วันข้างหน้าถูกไหมสมมติวันนี้เรา happy Tomorrow เราป่วยหรือเกิดอะไรขึ้น accident หกล้มไม่มีใครรู้ได้ มันเป็นไทม์ไลน์นะคะ ก็คือแค่ DaoJurai มาเตือนให้ทุกคนได้ตื่นรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าบางคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ เข้ามาที่เพจหรือว่ามา follow อะไรเงี้ยหรือที่ YouTube อ่ะเข้ามาใหม่ไม่รู้อะไรเลย ก็คือมาถามอ่ะคืออะไร Q-Phone อะไรเงี้ย มันก็เป็นการลำบากนะคะคือ DaoJurai ก็อยากให้ค่อยๆศึกษาลงไปนะคะ คือข้อมูลมีหมดแล้วใน YouTube ในเพจของ DaoJurai Travel to Universe มีหมดแล้วนะคะ ค่อยๆศึกษาไปถ้าเราต้องการตื่นรู้จริงๆอ่ะ เขาเรียกว่า Higher Self ของเราเนี่ยก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรมาทุกทิศทุกทางอ่ะมีข้อมูลดาวน์โหลดมาให้เราได้รู้เนาะก็อยากให้ทุกท่านได้ดูเพราะจุไรจะไปดูแล ทุกๆคนคงไม่ได้ เพราะว่า DaoJurai ก็ทำงานเป็น Physical Therapy อยู่ที่ center แห่งหนึ่งที่ซิดนีย์ก็คือดูแลเกี่ยวกับ คนไข้ผู้สูงอายุซึ่งเป็นระยะสุดท้ายที่เขาเตรียมตัวจะจากโลกนี้ไปเนอะแต่ว่าก็คือ DaoJurai ก็อยากมาทำโปรเจกต์เรื่อง Medbed เพื่ออยากจะได้ช่วยให้พวกเขาได้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็มันเป็นกฎแรงดึงดูดอะค่ะก็คือถ้าทุกคนได้ใช้เป็นแต่พอดีคนสูงอายุเนี่ยเขาเป็น dementia เขาจำอะไรไม่ได้เลยโรคเนี้ย Medbed ก็สามารถช่วยได้เลยช่วยได้ด้วยแต่ว่าเมื่อเขาเรียกผู้สูงอายุเนี่ย dementia ก็คือเขาหลงลืมอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น cancer ระยะสุดท้ายถูกไหมแล้วเขาแบบเขาจำไม่ได้เขาก็ใช้ชีวิตไปปกติเดินเหิน ตอนนี้เขาก็อยู่มาเป็น10 ปีไม่เป็นไรเนี่ยมันก็คือว่าการที่เราใช้ law of universe law of attraction นะคะ คือกฎแรงดึงดูดจากพระเจ้าเนี่ยเราสามารถ ดึงดูดในสิ่งที่เราแบบ คิดเราต้องการจะเป็นเราต้องการจะทำอะไรเนี่ยมันจะสำเร็จตลอดเวลาเลยนะคะมันอยู่ที่ความคิดของเราอะเพราะเราคือพระเจ้าเราคือ หยดน้ำหนึ่งของจักรวาลจักรวาลก็คือเราเราก็คือพระเจ้าถูกไหมคะเราอะทำอะไรได้ทุกอย่างเนรมิตเงินทองเราทำได้ทุกอย่างเลยนะคะอะไรที่เราไม่ต้องการให้เราปล่อยวางอย่าไปคิดถึงมันนะคะเราคิดถึงสิ่งที่เราต้องการเป็นเทคนิคง่ายๆแต่มันต้องใช้เวลาเนาะ DaoJurai ก็ได้ผ่านขั้นตอนนั้นมาหมดแล้วเนาะก็คือเราก็ต้องมาตื่นรู้ก็เป็นการเตือนนะคะก็คือทุกอย่างตอนนี้ก็ Astra Terran กับไฟ Galactic เขาก็มียานอวกาศน่ะ รอเราอยู่แล้วยานแม่รอเราเนี่ยเขาลงมาที่โลกหมดแล้วนะคะแต่เรายังไม่เห็น ก็คือที่ยุโรปอ่ะจะเห็นซะส่วนมากเห็นตลอดในกลุ่มคนไทยก็มีเขากะลาหรือว่าคนที่เขาเรียนรู้ด้านเนี้ยเขาก็เห็นกันบางคนเขาก็มาสื่ออย่าง DaoJurai เนี่ยก็คือจะสื่อตอนกลางคืนนะคะตอนทำฮิลหรือตอนทำสมาธิเราก็จะสื่อไปบางวันเนี่ยเราก็คือแบบเข้ามาจอดที่ที่ทำงานเลยเขาก็เราทำงานทางด้าน clinical เนอะทางด้านดูแลรักษาทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน MRI ก็คือเราอะช่วยเหลือคนเนี่ยเขาก็จะมาหาเราเขาบอกว่าอยากให้เราเนี่ยไปช่วยของเขาที่ยานช่วยแบบมีมนุษย์ต่างดาวคนหนึ่งป่วยอันนี้ตอนที่ DaoJurai ได้แบบเขาเรียกว่าตอนกลางคืนที่ทำสมาธิแล้วก็เชื่อมออกไปอะค่ะเชื่อมออกไปแล้วก็คือเราก็จะได้เจอเขาในตอนที่เราแบบทำสมาธิเชื่อมอยู่อะ แล้วก็เดี๋ยววันหน้าดาวจุไรจะมาเล่าเรื่องว่าดาวจุไรมาจาก เผ่านอร์ดิกเนาะก็คือแบบเนี่ยก็มีเหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะก็คือแล้วแต่ดุลพินิจของท่านท่านอยากเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะก็คือดาวจุไรก็เอาประสบการณ์จริงที่เจอก็มาเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังก็วันนี้ก็คือให้เตรียมตัว ขอย้ำว่าก็ประมาณ 2-4 อาทิตย์อาจจะมี blackout นะคะตามจุดที่ได้กล่าวมาแล้วแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์เซาท์แอฟริกา บางจุดแล้วก็ South เขาเรียกว่า South America อีกบางจุดแล้วก็อังกฤษ แล้วก็ยุโรปแล้วก็ อเมริกานี่เกิดแน่นอนนะคะก็อยากให้ทุกท่านเตรียมของกินของใช้ไว้อาจจะไม่เกิดที่ไทยหรือว่ามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศก็ลองคุยดูนะ หรือว่าใครที่ได้ชม YouTube ของดาวจุไรอยู่ขณะนี้ก็แถวต่างประเทศก็เตรียมตัวไว้ก็ดีเนอะการเตรียมซื้อของกินของใช้ไว้มันก็ไม่ได้เสียอะไรเราก็ต้องได้กินได้ใช้อยู่ดีนะมันก็ไม่ได้เสียอะไรเสียหายอะไรแค่เราได้เข้ามาตื่นรู้ด้วยกัน ก็วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณเท่านี้ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ก็ได้ใช้Higher Self ของเราตอนนี้มีการดาวน์โหลดตลอดเวลานะคะช่วงนี้ DaoJurai ก็จะไปเดินในป่าเพื่ออยู่กับธรรมชาติก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย grounding เพราะว่าพลังงานมันเข้ามาเยอะเนี่ยบางทีดาวจุไรก็มีอาการป่วยบ้างอะไรบ้างจะมีอาการแบบ นอนไม่หลับแล้วก็เหมือนมีผิวแห้งมีอาการปวดตามข้ออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหรือว่ามันเกิดเขาเรียกว่า high frequency อ่ะก็คือเขาเรียกว่า flash เขาเรียกว่าอะไรนะ solar flare solar flare เนี่ยก็คือแบบไม่ได้มีเสียหายอะไรก็คือพลังงานของแสงอาทิตย์เนี่ยเข้ามามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็คือเราก็จะเชื่อมโยงนะคะเพราะว่า เราจะเชื่อมโยงระหว่างที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาที่3ของเราตาที่3ของเราอะ pineal gland เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อเนี่ยเพราะว่าจะเป็นของเหลวอะจะเป็น liquid ที่อยู่ตรงต่อม pineal gland ของเราว่าเป็น liquid เป็นเหมือนน้ำเนี่ยถ้าเกิดเรามีการเชื่อมต่อนะคะทางuniverse ทาง being อะไรเนี่ยก็คือจุดเนี้ยจุดสำคัญเมื่อแบบมันมีพลังงานเข้ามาสูงนะมันก็จะอัปเกรด DNA ของเราอัปเกรดร่างกายของเรามันก็จะเกิดอาการทางร่างกายเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอย่างต่างดาวเขา high frequency เราจะขึ้นไปตัวเปล่าๆก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ต้องมีการปรับคลื่นนะคะเพื่อจะขึ้นไปในที่สูงเนี่ยก็คือฝ่าย Galactic เขาก็มียานมารับเราเรียบร้อยแล้วเมื่อ Disclosure เนี่ยเราอาจจะ ไปอยู่อีกที่หนึ่งโดยเราไม่รู้ตัวเหมือนหลับแล้วฝันไปอะไรเงี้ยคือDaoJuraiอยากเป็นคนแรกเลยที่ได้ขึ้นยานไปกับแอสตราเชลเลนเนาะไปที่ยานแม่เนี่ยน่าจะสนุกแล้วก็คือเราก็ได้ไปเที่ยว เขาเรียกว่าดาวนี้ดาวหลายๆดาวนะคะที่เราจากมา พูดเราก็ซาบซึ้งเนาะเพราะว่าดาวจุไรก็มาจากดอนิกในชาติสุดท้ายเนาะ ก็คือเราก็คือเหมือนเราแบบเราก็คิดถึงอะเหมือนแบบเราไปเจอท้องฟ้าสีฟ้าอะไรเงี้ยก็คือแบบเราก็คิดถึงเพราะว่าที่นอร์ดิกอะ พื้นจะคล้ายๆของเราแต่หนาวมากเป็นอากาศที่หนาวมากเดี๋ยววันหน้าจะมา เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้มีความสุขอย่าไปกังวลอะไรที่แบบเหมือนจะไปเร่งโอ๊ยทำไมไม่เกิด disclosure made base ทำไมไม่เกิด emergency broadcast system ทำไมยังไม่ disclosure อะไรสักทีใจเย็นๆทำชีวิตประจำวันมีความสุข love life รักไร้เงื่อนไขนะคะดีต่อผู้อื่นอะไรเงี้ยเราก็จะมีความสุขในการออกมาเป็นผู้ให้นะคะ การที่เราให้ออกไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะกลับมาหาเราเสมอนะคะก็คือ เหมือนเราแบบคิดอะไรพูดอะไรนะทุกอย่างสะท้อนกลับมาแรงดึงดูดเนาะเราคือหนึ่งเดียวกันเราคือพี่น้องกันนะคะเรามาจาก ดาวมาจากพระเจ้าจักรวาล universe ดวงเดียวกันขอให้เรารักกันขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะก็ ดูแลสุขภาพแล้วก็ อยู่ใน มิติ 5 ยังมีความสุขเทคโนโลยีรอเราอยู่แล้วขอให้เราช่วยกัน ตื่นขึ้นมาเพื่อรอรับนะคะเราจะได้ตื่นทันรู้เหตุการณ์ข้างหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ